นี่ฮะ เจดีย์หอยนะครับ สวยงามมากครับทุกคน เปลือกหอยกองอยู่ นี่ถ่ายตรงเปลือกหอยอยู่ นี่ฮะเป็นเปลือกหอย โอ้เป็นกอง เป็นภูเขาเลยครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกับปอล Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่จังหวัดปทุมธานีฮะ เราจะมาเที่ยววัดเจดีย์หอยกันครับทุกคน นะฮะวัดเจดีย์หอยก็ จะมีความพิเศษกว่าวัดอื่นทั่วไปนะครับ ก็คือว่า ทางเจดีย์แล้วก็ศิลปะวัสดุก่อสร้างเนี่ยจะทำจากเปลือกหอย จะเป็นเปลือกหอยหอยนางรมครับ เดี๋ยวเราลอง ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณปากทางเข้าวัดฮะก็จะมีเจดีย์ นะฮะ อยู่สององค์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในกันครับ นะฮะ เป็นเปลือกหอยนางรมนะครับ ชิ้นใหญ่มากอายุกว่าพันปีครับทุกคน โอ้อลังการมากเลยครับ นี่ฮะ เจดีย์หอยนะครับ อยู่บริเวณหน้าวัดครับ ส่วน ตรงนั้นก็จะมีอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นเจดีย์อีกองค์หนึ่งครับ อันนี้เป็นบริเวณปากทางเข้าวัดนะฮะก็ ด้านในก็จะมี สิ่ง สวยงามให้เราไปกราบไหว้บูชากันเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเจดีย์อีกองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงด้านข้างเนี่ยก็จะมีศาลนะฮะ จะเป็นศาลด้านในอ๋อมีประดิษฐานหลวงพ่อทันใจอยู่ครับทุกคน ประดิษฐานหลวงพ่อทันใจครับ อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์องค์เล็กนะฮะที่ทำมา จากเปลือกหอยครับ สวยงามมากเลย นี่ฮะ นี่ฮะ เจดีย์หอยนะครับ สวยงามมากครับทุกคน บริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะมี เป็นรูปปั้นนะครับ เป็นพระนาคปก แล้วก็เป็น องค์ปู่พญานาคที่ยัง อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับ ยังไม่แล้วเสร็จดีครับทุกคนนะฮะก็ ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกันก่อนครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเจดีย์อะไรนะครับ แต่ว่า มีตัวหนังสือคล้ายๆตัวหนังสือพม่าอยู่ครับเนี่ยฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเจดีย์ชเวดากองจำลองหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ ตรงนี้จะมีเป็นภาษา น่าจะเป็นภาษาพม่าเขียนอยู่ด้วยครับ ไม่รู้แปลว่าอะไร เรากำลังเข้าไปในวัดครับ ข้างทางก็จะมีเป็นร้านค้านะฮะ ขายผลไม้ ที่ชาวบ้านนำมาขายครับอันนี้จะเป็นสับปะรด มีไข่ไก่ด้วยฮะทุกคน นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาฮะ ไม่ใช่วันหยุด ด้านหน้าที่เราเห็นนั่นก็จะเป็นเหมือนกับเป็น ไม่แน่ใจเป็นเจดีย์หรือเปล่านะครับ ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ยังไม่แล้วเสร็จครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในครับ นี่ฮะด้านข้างนี้น่าจะเป็นเจดีย์ฮะทำจากหอยเหมือนกันครับ เป็นเปลือกหอย เหมือนกับด้านหน้าที่เมื่อสักครู่นี้เลยครับ นี่เพนดู เป็นเปลือกหอยกองอยู่ นี่ถ่ายตรงเปลือกหอย นี่ฮะเป็นเปลือกหอย โอ้เป็นกอง เป็นภูเขาเลยครับทุกคน ตอนนี้เข้ามาบริเวณวัดแล้วนะครับ
กราบพระไหว้พระถวายสังฆทานเชิญได้จ้ะ ศพหรือว่าโลงศพนี้
เหมือนกับเขากำลังจัดงานนะฮะมีป้ายมีซุ้มอยู่นะเขียนว่าวันรำลึกบรรพชนมอญนะทุกคน
ทางวัดก็จะเป็นตัวแทนมอบให้กับมูลนิธิ มอบให้กับหน่วยกู้ชีพทั่วๆไป
เดี๋ยวเราไปเข้าไปไหว้พระกันก่อนครับ
ขอเชิญด้านในทำก่อนด้านนิยม
ทางวัดก็จะเป็นตัวแทนมอบให้กับมูลนิธิให้กับหน่วยกู้ชีพ
นะเดินทางมาถึงวัดเจดีย์หอยกันแล้วก็ กราบพระไหว้พระด้วยธูปเทียนสีประจำวันเกิดไหว้พระราหูเติมน้ำมันตะเกียง
ทั่วๆไปเขาก็จะได้นำผ้าที่ท่านบริจาคนี้นะครับ นำไปช่วยเหลือ
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระ
ทำบุญลงศพ
สังคมไปเก็บ
กันครับ
ถวายสังฆทานก็เชิญด้านในจ้ะ
ศพ ไปห่อศพ เหมือนที่เราเคยได้ดูข่าวกันเป็นประจำอยู่แล้ว ในเมื่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหน่วยกู้ชีพหน่วยกู้ภัยก็จะเป็นหน่วยงานต้นๆที่ไปถึงยังสถานที่เกิดเหตุ
นี่ฮะ ทำบุญธูปเทียนนะครับประจำวันเกิดครับนี่ฮะ
ถ้ามีผู้เสียชีวิต เขาก็จะเอาผ้านี่แหละครับผ้าที่ท่านบริจาคนี่นะครับมาไป
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ
กราบพระไหว้พระเชิญได้นะจ๊ะโยมกราบ
ขอบคุณครับเนี่ยฮะ
เมื่อรอเจ้าที่มาชันสูตร
พระไหว้พระด้วยธูปเทียนสีประจำวันเกิด
ธูปเทียนประจำวัน
ในเมื่อเจ้า
นะจ๊ะ
เกิดครับ
ที่มาชันสูตรเรียบร้อยแล้วก็จะมอบศพ
จะมีธูปเทียนสีประจำวันเกิด
ญาติไป
นะเกิดวันอะไรบอกรู้สึกจ้ะ
ก็ถือว่าเป็นบุญ ตามตำราโหราศาสตร์บอกไว้ว่า หญิงชายใด ปีนั้นนั้นนะครับถ้าดวงไม่ดีมีเคราะห์ เขาก็จะแนะนำให้บริจาคโลงศพบริจาคผ้าเก็บศพและเก็บเติมน้ำมันตะเกียง
พี่เกิดวันอะไรครับ วันเสาร์ครับ พี่ชายเกิดวันอะไรครับวัน
ผมวันศุกร์พี่
เพราะว่าการ
เสาร์เหมือนกันนะครับ
วันศุกร์
ที่เราได้มา
วันศุกร์
ครับ
บริจาคโลงศพได้มาบริจาคผ้าห่อศพในวันนี้
นี่ฮะวันศุกร์
ดอกไม้คนละหนึ่งกำนะครับแล้ว
เพราะว่าตอนเย็น
ขอบคุณครับ
ก็กราบพระไหว้พระกัน
พระท่าน
ครับ
แล้วก็ปล่อยเทียน
ก็จะมาสวดบังสกุล
ปล่อยของทีหลังนะครับ
สังฆทานบูชาชิ้นละ 100 บาท
อ๋อ
ท้าย
นะจ๊ะเชิญจ้า
เป็นเพื่อพี่ด้วย
เป็น ที่โลงศพ แล้วก็จะมอบโลงมอบผ้าที่ท่านบริจาคนี่นะครับ มอบให้กับมูลนิธิมอบให้หน่วยกู้ชีพหน่วยกู้ภัยต่อไป ตามวัตถุประสงค์ที่ท่านได้บริจาคนะครับเดินด้านนี้เลยนะครับบรรดาในเวรทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย เขาก็จะได้กุศลผลบุญ ที่ท่านได้ถวายสังฆทานเพื่อเป็นการอุทิศ นอกจากท่านทำบุญให้แก่ญาติมิตรของท่านผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเขาก็จะได้กุศลผลบุญด้วยอานิสงส์ที่ท่านได้มาทำบุญถวายสังฆทานสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้
พร้อมแล้วคุณโยมตั้งนะโมสามจบพร้อมอาตมาจ้ะ
ฝ่ายแน่นะครับ ถ้าท่านที่จะบริจาคโลงศพ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บริจาคผ้า เก็บศพสามารถได้นะครับบริจาคผ้าเก็บศพผ้าห่อศพโลงศพได้เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ที่จะบริจาค กระดาษ
สัมพุทธัสสะอิมานิ
ในกระดาษนี้นะครับ เขียนชื่อ
มะยังพันเต
วันเดือนปีเกิด
สังฆทานานิ
ที่จะบริจาคโลงศพเรา
สปาริวารานิ
ปีนี้ บริจาคโลงศพ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
ว่าปีนี้ท่านมีอายุ 40 ปี
สาธุโนพันเต
ท่านก็ทำบุญไม่เกิน 40 บาท
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
ได้
สังฆทานานิ
จะเกินไปเป็น100 ก็ได้
สปาริวารานิ ปฏิคันหาตุ
เขียนชื่อ
อัมหากัง
วันเดือนปีเกิดแล้ว
ทีคลตัง
ทำบุญให้เกินอายุ
ทีกายะ
ใส่ที่ข้างโลง
สุขายะ
ก็จะมีป้ายสีน้ำเงิน
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ทาน ตามวัต เขียนไว้ให้แล้วนะครับ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
สำหรับคำอธิษฐานนั้น
ขอน้อมถวายเครื่องสังฆทาน
ท่าน เดินคำอธิษฐานเข้าไปที่ด้านนี้ได้นะครับ
พร้อมทั้งของบริวาร
เดินไปแล้วอธิษฐานเสร็จแล้วใส่ลงในโลง
ทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์
ที่ให้ท่านใส่ลงไปในโลงนั้นเพราะว่า
ขอพระภิกษุสงฆ์
เย็น ทางวัดก็
จงรับ
อนุญาต
เพื่อประโยชน์
ว่า
เพื่อความสุข
ตาย
เพื่อความเจริญ
เป็น
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
วัน เย็น นะครับเสร็จแล้วก็จะมอบผ้ามอบโลงทั้งหมด
สาธุ
ที่ท่านบริจาคกันในวันนี้มอบให้กับหน่วย
มากน้อยไม่ว่ากันนะจ๊ะให้ครบปัจจัยสี่ในการถวาย
ไปมอบให้กับมูลนิธิต่อไป เพื่อนำไปบำเพ็ญประโยชน์นำไปช่วยเหลือสังคมนี่นะครับพี่น้องท่านทั้งหลายเชิญด้านนี้เลยนะครับที่ศาลาหลังคามุงจากตรงนี้มาแล้วถ้าท่านจะกราบพระไหว้พระดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระท่านเกิดวันไหนบอกลูกศิษย์เลยนะครับ เดี๋ยวลูกศิษย์จะจัดให้ ท่านอยากขอกอดพระ
ยะ ถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ
ท่านเดิน เพราะว่าท่านไม่
สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ
ตัวท่านเองเสร็จแล้วก็จะเรียนทำพิธีลอยเคราะห์ให้กับตัวเอง
อิชิตังบริตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังฆปายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง
ลอยเคราะห์ ไป เรียก ตา สนองนะครับ วัดเรา
เราเดินเข้ามาด้านในฮะหลังจากที่ทำบุญเสร็จ
คือที่ชมท่านก็มาบูชา
เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ในนี้จะมีของเก่าของโบราณอยู่เยอะเลยครับเนี่ยฮะ จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นเปลือกหอย นะฮะ อันนี้เปลือกหอยนางรมยักษ์ครับ อายุกว่าพันปีเลยนะฮะทุกคนนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นพวก ของเก่าเป็นค้องนะฮะเนี่ยฮะเป็นเปลือกหอยฮะ ของเก่าเยอะมากเลยครับ โอ้ สวยงามมากฮะอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับ เหมือนเป็นแท่งคล้ายๆกับ เป็นต้นไผ่หรือเปล่าฮะ นี่ฮะคล้ายๆ กิ่งต้นไผ่เลยฮะ
เสร็จแล้วแต่ว่าถ้าอยู่ก็ ลองพิจารณา ลองพูดถึงแล้ว
ของเก่าเยอะมากครับทุกคน ด้านนี้จะเป็น พระพุทธรูปนะครับ
แล้วก็มี
แล้วก็เป็นกุมารเป็นฤาษีต่างๆฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเปลือกหอยฮะ สวัสดีครับ นี่จะเป็นกระดูกสัตว์นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นกระดูกของสัตว์ชนิดไหนฮะ นะฮะเป็นกระดูกสัตว์ครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นช้างหรือเปล่านะครับว่ามี คล้ายๆหัวกะโหลกใหญ่มากครับทุกคน เนี่ยฮะ เดินไปชมกันต่อครับ ด้านหลังนี้ก็จะมีเจดีย์นะฮะเจดีย์หอยอีกองค์หนึ่งครับ นี่ครับ เป็นเจดีย์หอยที่อยู่ด้านหลัง
ต่อไปก็เป็น ต่อไปจะโดยพา ต่อไปก็บูชา
นี่ครับทุกคนจะเป็นเปลือกหอยครับ เป็นเปลือกหอยครับทุกคนเยอะมากเลยครับ นี่ครับทุกคนเข้าไป กราบไหว้หลวงพ่อมาแล้วนะครับก็จะได้เป็นเนี่ยฮะลูกประคำนะครับพร้อมกับมี เป็นพระอยู่ด้วยนะฮะเป็นพระสมเด็จครับ นี่ฮะ ลูกประคำครับ แล้วก็ ผมได้รับการเจิมหน้าผากจากหลวงพ่อด้วยครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านใน พระอุโบสถกันครับ นี่จะเป็นด้านในพระอุโบสถนะครับ
ใช่หรือเปล่า
ด้านนี้จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะฮะทุกคน เป็นรอยพระพุทธบาทครับ ด้านหน้าโบสถ์ฮะ
ไม่เห็นเลย ไม่ดู ว่าหนูจะไม่อยาก
เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ โอ้สวยงามมากครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ด้านนี้จะมีเป็นพระเครื่องนะฮะให้เช่าบูชานะครับทุกคน ก็มาเช่าบูชา เอาไว้กลับไปสักการะได้ฮะ สวยงามมากเลยครับ ด้านนี้จะเป็นของขายนะฮะ เนี่ยฮะ ไม่มีอะไร ด้านนี้จะเป็นสระนะฮะ สระน้ำใหญ่มากเลยครับ เนี่ยฮะ น่าจะเป็นสระน้ำแล้วที่เขาขุดสระน้ำนะครับแล้วก็จะเจอ เปลือกหอยนะฮะบริเวณเนี้ยฮะ จะเยอะเลยครับ
พร้อมแล้ว ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
นี่ฮะบรรยากาศ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เข้าไปดูด้านในกันครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นี่ฮะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปลาเยอะเลยนะครับ ปลาตัวใหญ่ด้วยฮะจะเป็นปลาสวายตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยฮะ
มะยังภันเต สังฆทานานิ สปาริวารานิ วิภูสังฆัสสะ โอโนชิยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
นี่ฮะทุกคน
อิมานิ สังฆทานานิ
ปลาสวายครับ
สปาริวารานิ
ตัวใหญ่มาก
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง ทีกายะ
นี่ฮะพาทุกคนมาดูเปลือกหอยฮะโหกอง ใหญ่มากครับเยอะมากเลย นี่ฮะ เป็นเปลือกหอยโบราณนะครับทุกคน แล้วก็เจดีย์ที่กำลังก่อสร้างอยู่ฮะ นี่ฮะ ขึ้นไปดูด้านบนกันครับ นะฮะทุกคนด้านบนก็มีประดิษฐานนะครับ พระพุทธรูปอยู่นะฮะขึ้นมากราบไหว้ได้ครับ
คนจะดีก็สิ่งใดของดี
นี่ฮะสวยมากเลยครับ จะมีเปลือกหอยนะฮะ เรียงอยู่นะครับ เต็มไปหมดเลยครับทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆวัดครับ จากด้านบน บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ต้นไม้เยอะเลยฮะ โอเคครับทุกคนและทั้งหมดนี้ก็คือวัดเจดีย์หอยนะครับ จังหวัดปทุมธานีครับ สวยงามมากเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมต้องขอตัวจบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ